สวัสดีครับผมบอลแบงค์เก่านะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมนะครับแบงค์100ของรัชกาลที่10ที่ผมรับซื้อใบละ 2,500 บาทครับผมสวัสดีครับก็จากที่มีทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับถามผมเข้ามาในเพจของผมนะครับว่า ผมรับซื้อแบงค์ร้อยรุ่นใหม่ๆไหมนะครับของรัชกาลที่10นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นรุ่นใหม่เนาะนะครับผมเพราะนั้นตัวที่จะรับจริงๆเนี่ยนะครับจะต้องเป็นตัวพิเศษนิดนึงนะครับอย่างเช่นเลขสวยหรือว่าเป็นแบงค์ตัวอย่างนะครับผมเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูแล้วกันนะครับว่าแบงค์ที่ผมรับซื้อเนี่ยใบละ 2,500 เนี่ยนะครับอันนี้เขาส่งมาจากระยองนะครับผมอันนี้เขาส่งมาจากระยองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันเนาะนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ เผื่อที่บ้านคุณมีนะครับผมคุณจะได้เอามาขายผมได้นะครับผม อันนี้เป็นแบงค์ร้อยรุ่นร.10นะครับผมอันนี้เป็นโทษใหม่นะครับผมแบบนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นแรกเนี่ยนะครับเขาจะมีตรงเนี้ยเขาจะเขียนว่าการปลอมแปลงธนบัตรมีโทษปรับไม่เกิน 40,000 บาทนะครับผมอันนั้นคือโทษเก่านะครับผมอันนั้นเขาเรียกว่ารุ่นเก่านะครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วก็จะเป็นโทษแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นเขียนตัวหนังสือแบบนี้นะครับคราวนี้แบงค์ใบนี้ทำไมผมถึงรับซื้อใบละ 2,500 นะครับ นี่ มาดูนะครับ เลขนะครับอันนี้คืออยู่ในหมวดเลขสวยนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าเลขหลักล้านนะครับผม100นะครับนี่แบบนี้ นะครับแบบเนี้ยผมรับซื้ออยู่นะครับถ้าสวยๆสำหรับแบงค์ร้อยนะผมซื้ออยู่ใบละ 2,500 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าของคุณเนี่ยมีเป็นเลขเรียงนะ อย่างเช่น1 2 3 4 5 6 7 8อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมก็จะให้ราคาเพิ่มขึ้นมานะครับอันนั้นก็น่าจะใบนึงสักประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าของใครเนี่ยมีเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดนะครับ เลขเดียวกันทั้งหมดเนี่ยอันนี้ผมรับซื้ออยู่ใบละ 50,000 บาทนะครับผมอย่างเช่นเลข1เนี่ยก็เป็นเลข1ทั้งหมดเนี่ยผมซื้ออยู่ใบละ 50,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าของคุณเป็นเลข0ทั้งหมดนะครับ เป็นเลข0ทั้งหมดนะเป็นเลข0ทั้งหมดอันนี้ผมก็รับซื้ออยู่ใบละ 70,000 บาทนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีนะครับผมใครมีเนี่ยลองดูตัวเลขของแบงค์นิดนึงนะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมรับซื้อนะรับซื้อนะครับให้ราคาดีนะครับ นี่ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับก็อันนี้จะเป็นแบงค์ร้อยนะครับผมแบงค์ร้อยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีเลขสวยทุกรูปแบบนะทั้งแบงค์20นะครับแบงค์ร้อยแบงค์50แบงค์500แบงค์พันนะครับผมราคาเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ ตามลำดับของหน้าแบงค์นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นแบงค์พันเนี่ยนะครับราคาก็จะดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับราคาก็จะดีขึ้นมานิดหน่อยแบงค์500ก็จะราคาดีนะครับผมจริงๆแล้วพวกเลขสวยๆเนี่ยนะครับจะเป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าของคุณจะเป็นแบงค์รุ่นเก่าหรือว่าแบงค์รุ่นใหม่นะครับคุณจะขายได้ทั้งหมดนะครับผมใครอยากรู้ความรู้ดีๆนะครับมีเลขสวยอะไรบ้างผมรับซื้อแบบไหนบ้างนะครับแบงค์แบบไหนที่มีราคาบ้างนะครับก็ติดตามได้นะครับที่เพจนี้นะครับผมหรือว่า ใน LINE นี้นะครับผมใน LINE เนี่ยผมก็จะตอบราคาได้ไวกว่านะครับก็จะตอบราคาได้ไวกว่าในส่วนในเพจเนี่ยนะครับผมก็จะมีการไลฟ์สดนะครับประมาณ2 ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับผมประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากสอบถามราคาแบงค์ราคาเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้อยู่ที่ top comment นะครับผมกดลิงก์เข้ามาเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็จะเจอผมได้เลยนะครับถ้าสอบถามผมมาทางไลน์เนี่ยผมจะตอบได้ไวกว่าเนาะนะครับผมเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับมีอะไรดีๆก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดการให้เนาะนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย